ใครที่ยังทาคอนซีลเลอร์แบบหนาๆทั้งสามเหลี่ยมใต้ตาแบบนี้แล้วก็เข้าใจว่าการลงคอนซีลเลอร์หนาๆเนี่ยจะช่วยปกปิดรอยคล้ำรอยสิวได้ดีนะคะ ฮัลโหลค่ะ อี พี นี้เนี่ยจะชวนมาลองลงคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยคล้ำรอยสิวแล้วก็ใช้ไฮไลท์บริเวณกึ่งกลางของหน้าเพื่อให้หน้าเนี่ยดูมีมิติแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาไปด้วยกันค่ะ ปุ้ยใช้เป็นแปรงสำหรับลงคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถลงคอนซีลเลอร์ได้ทั่วถึงแม้ในบริเวณที่เป็นซอกเล็กๆค่ะ ก็จะเป็นแปรงเบอร์แปดของเมลินดารุ่นมิราเคิลด้ามขาวนะคะ กับคอนซีลเลอร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาคอนซีลเลอร์เนี่ยลงที่หลังมือก่อน แล้วก็ใช้แปรง ค่อยๆเกลี่ยให้คอนซีลเลอร์ที่อยู่กับแปรงเนี่ยไม่หนาเกินไปนะ ก่อนที่จะเอามาลงที่หน้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาแปรงเนี่ย tap ลงบริเวณที่เป็นรอยตา รอยใต้ตาเนี่ยก็จะมีริ้วรอยกับรอยคล้ำนะคะ ริ้วรอยเนี่ยก็จะอยู่ชิดบริเวณขอบตาเลย ส่วนรอยคล้ำเนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะ เวลาลงเนี่ยเราก็จะลงที่บริเวณรอยคล้ำก่อนค่ะ แล้วพอเนื้อคอนซีลเลอร์เนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้ว เราก็ค่อยเอาไปลงที่บริเวณชิดขอบตาค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นใต้ตาของเราเนี่ยมันถูกคอนซีลเลอร์โบกแล้วก็ทำให้มันยิ่งชัดเจน แต่ถ้าสมมติว่าเส้นใต้ตาของใครเนี่ยไม่ได้คล้ำมากก็ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ไปเป็นการเพิ่มให้ริ้วรอยที่อยู่ใต้ตาเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ลงบริเวณที่เป็นรอยคล้ำก่อนนะคะ แล้วก็พอคอนซีลเลอร์ที่ติดอยู่ที่แปรงเหลือน้อยเนี่ยก็ค่อยเอาไปลงที่บริเวณชิดขอบตาค่ะ เกลี่ยมาถึงหัวตาได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าจุดช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่มีความคล้ำเหมือนกัน ปุ้ยก็จะลงไปเพื่อให้มันปกปิดเนาะ นะคะ แล้วก็เราก็จะ tap เนื้อคอนซีลเลอร์ไปแบบนี้เพื่อให้มันเนียนกับผิวนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะในการลงคอนซีลเลอร์ที่บริเวณเปลือกตาด้วยเพื่อให้ความเข้มของสีผิวระหว่างใต้ตากับเปลือกตาเนี่ยมันเท่ากันนะคะ เราก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยปาดคอนซีลเลอร์ที่ยังเหลืออยู่เลยนะคะ แล้วก็ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตาก็จะดูมีความ bright ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ก็จะดูไม่โทรมเท่าข้างนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการลงไฮไลท์บริเวณกึ่งกลางหน้ากันค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม จุดนะคะ หนึ่งเลยก็คือบริเวณวงกลมที่อยู่ระหว่างคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยขึ้นไป ตรงเนื้อบริเวณหน้าผากนิดนึง แต่ว่าไม่เกินกึ่งกลางหน้าผากนะ แล้วก็บริเวณสันจมูกค่ะ ก็คือต่อจากส่วนแรกลงมาเลยนะ แล้วก็บริเวณสุดท้ายก็คือกึ่งกลางคางค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าแสงตรงไหนหรือว่าไฮไลท์ตรงไหนเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอก็สามารถใช้ฟองน้ำเนี่ยลงไปเฉพาะบริเวณนั้นได้นะคะ ส่วนของปุ้ยเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าตรงนี้ยังมืดๆอยู่อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ยังมืดๆอยู่ก็จะลงทับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายนะ ก็จะเป็นคางนะคะ ก่อนที่จะลงแป้งฝุ่นนะคะ เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะว่าคอนซีลเลอร์ที่ลงไปเนี่ยมีตกร่องหรือเปล่า ถ้ามีตกร่องเนี่ยก็สามารถใช้แปรงคอนซีลเลอร์ตัวเดิมเนี่ยเกลี่ยก่อนที่จะลงแป้งฝุ่นทับได้เลยค่ะ ของปุ้ยเนี่ยก็จะมีตกร่องบริเวณรอยยิ้มตรงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นเส้นๆเลย แล้วยิ่งถ้าปุ้ยเนี่ยใช้คอนซีลเลอร์โบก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 ยิ้มทีก็คือจะแตกเป็นเหมือนดินเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลงคอนซีลเลอร์เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
ปุ้ยก็จะใช้แปรงเนี่ย tap ๆลงไปบริเวณที่มีรอยตกร่องอยู่บนหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยใช้แป้งฝุ่นลงทับไปเลยทั้งๆที่ยังมีรอยตกร่องอยู่เนี่ย ก็จะยิ่งทำให้มองเห็นรอยนั้นชัดยิ่งขึ้นค่ะ
พอเราเกลี่ยจุดพวกเส้นที่มันตกร่องใต้ตากับมุมปากไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนในการลงแป้งฝุ่นได้เลยค่ะ
ปุ้ยเนี่ยจะแบ่งแป้งใส่กระปุกที่หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาแปรงแต่งหน้าจุ่มเครื่องสำอางเนี่ยจะได้ไม่ลงไปปนกับแป้งของเรานะคะ การลงแป้งฝุ่นนะคะ เราจะลงทั้งหน้าหรือว่าจะเลือกลงเฉพาะจุดก็ได้ หลังจากที่รองพื้นกับคอนซีลเลอร์เซ็ตตัวแล้วเนี่ย แค่ลงแป้งให้หน้าไม่เหนียวก็พอค่ะ แต่ว่าปุ้ยเลือกลงทั้งหน้าเลยนะ เพราะว่าไม่ชอบความเหนียว แล้วก็เอาไว้ควบคุมความมันเวลาที่เราใช้ชีวิตไประหว่างวันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ที่ปุ้ยเนี่ยชวนทุกคนมาฝึกใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็ใช้ในการไฮไลท์ส่วนกึ่งกลางของหน้าให้ดูโดดเด่นขึ้นมาสำหรับใครเนี่ยที่ลองเอาไปทำตามแล้วได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้นะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วก็กดแชร์ไปให้ถึงมือใหม่หัดแต่งหน้าที่เขากำลังต้องการตัวช่วยอยู่ได้นะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย